สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เวลา เวลาตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองโมงครึ่งนะครับ สำหรับช่วงบ่ายมา SET ก็เปิดสดใสนะครับ เปิดมาบวกมา สี่จุดเก้าแปด จุดนะครับสำหรับ SET นะครับ บวกมา สี่จุดเก้าแปด จุด ตอนนี้ก็ ย่อลงมาเรื่อยๆนะครับ ลงมา สี่จุดเจ็ดหนึ่ง จุดนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสามจุดสี่เก้า จุดนะครับสำหรับ SET ส่วนตลาด เอ็ม เอ ไอ ก็บวกขึ้นมา หนึ่งจุดสองสอง จุดนะครับ อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบจุดห้าหก จุดนะครับ ก็สลับบวกสลับลบกัน แต่ว่าอยู่ในแดนสีเขียวนั่นเองนะครับ ทีนี้เราจะไปเก็งกำไรกันจากนักลงทุนนำเม็ดเงินเข้ามาในแต่ละตัว ห้า ตัวนะครับ เราจะไปดูว่ามีตัวใดกันบ้างนะครับ ตัวแรกยังคงเป็นปตทนะครับ ปตท หรือวันว่า พี ที ที วันนี้นั้นมีเม็ดเงินเข้าไป หกร้อยเก้าสิบสอง จุด หกร้อย หกร้อยเก้าสิบสามจุดศูนย์สี่ million นะครับ คือ ราคาเม็ดเงินเข้าไปนะครับ Top Money In นั่นเองนะครับ ราคาบวกขึ้นไปอย่างนี้นะครับ ราคา ก็เลยบวกขึ้นมา ศูนย์จุดห้าศูนย์ สตางค์นะครับ บวกไปอยู่ที่ สามสิบสอง บาทพอดีนะครับสำหรับตัวปตทนะครับ โดย สาม เดือนที่ผ่านมาเขาก็บวกไปแล้ว หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่า หนึ่ง วีคที่ผ่านมาไม่บวกไม่ลบนะครับ แล้วก็หนึ่ง หนึ่งเดือนที่ผ่านมาไม่บวกไม่ลบ แต่ว่า หนึ่ง วีคที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา ศูนย์จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี อยู่ที่ สิบสองจุดหกหก เท่านะครับ มี yield อยู่ที่ หกจุดเจ็ดสอง เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มี พี อี ที่ หนึ่งจุดห้าเจ็ด สตางค์ต่อหุ้นนะครับ แล้วก็เคยมีการปันผลที่ หนึ่งจุดสามศูนย์ บาทนะครับ ไปดูจังหวะของราคาของตัวปตทนะครับ ราคา sideway up ขึ้นมานะครับ หลังจากที่ย่อลงไปชนเส้นสองร้อยวันก็พยายาม พุ่งทะลุขึ้นมานะครับ ราคา sideway up ขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ จังหวะถัดไปก็จะค่อยๆพุ่งขึ้นไปต่อนะครับ โดยตอนนี้ราคาอยู่ที่ สามสิบสอง บาท แล้วก็โอกาสที่ทำกำไรขึ้นไปที่ สามสิบสี่ บาทก็เปลี่ยนเป็นไปได้นะครับ โดย volume เป็น volume ขาเข้านะครับ แล้วก็ ราคา volume อยู่ที่ แปดสิบเจ็ด จุดหกแปด million นะครับ ส่วน อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นนะครับ อยู่ที่ ห้าสิบสอง นะครับ ห้าสิบสอง จุด แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ก็กำลังดีดกลับขึ้นไปยืนเหนือเส้น Signal อยู่เหนือเส้น Zero นะครับ อยู่ในเส้น อยู่ในเส้น Zero พอดี ถือว่าเป็นจังหวะขาขึ้นและมีการเก็งกำไรวันนี้เป็นวันแรกที่มี Parabolic มาอยู่ด้านล่างราคาพอดี เพราะฉะนั้นเก็งกำไรกันต่อไปสำหรับตัวปตทนะครับ SET ขึ้นปตทก็ต้องมีการราคาขึ้นไปนั่นเองนะครับ มาที่ตัวที่สองนั่นคือ CPALL นะครับ วันนี้ราคาบวกขึ้นไปนะครับ โดยนะครับมีเม็ดเงินทั้งสิ้น หกร้อยห หกสิบห้าจุดศูนย์แปด million นะครับ ราคาบวกขึ้นมา ศูนย์จุดเจ็ดห้า สตางค์นะครับ ราคามาอยู่ที่ สี่สิบหกจุดสองห้า บาทนะครับ โดยนะครับ สาม เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาบวกขึ้นมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง week ที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี เท่ากับ สิบสี่จุดสามหก เท่านะครับ แล้วมี yield ที่ สองจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มี อี พี เอส นะครับ หนึ่งจุดห้าเจ็ด สตางค์ต่อหุ้น และเคยมีการปันผลที่ หนึ่งบาทสามสิบห้า สตางค์ สามสิบหก สตางค์นะครับ ไปดูจังหวะของกราฟนะครับ กราฟจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ ราคาพุ่งขึ้นไป แล้วก็ตอนนี้ก็ราคาย่อลงมา ถ้าเป็นแบบนี้มีแนวโน้มที่จะพุ่งขึ้นต่อนะครับ แล้วก็จุดสูงสุดหรือแนวต้านสำคัญอยู่ที่เส้นกรอบ linear regression นะครับ ที่ราคา สี่สิบเจ็ด บาทนะครับ ตอนนี้ราคา สี่สิบหกจุดสองห้า โอกาสขึ้นไปทดสอบ สี่สิบเจ็ดจุดสองเจ็ด บาทก็มีสูงนะครับ โดยยืนยันนะครับ volume เป็น volume เข้า แล้วก็มี volume ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดสี่เก้า million นะครับ อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นนะครับ อยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดหนึ่งสาม เป็นจังหวะเป็นจังหวะขาขึ้นพอดี เช่นเดียวกับ เอ็ม ซี เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ sideway up ขึ้นไปยืนเหนือเส้น Signal ยืนเหนือเส้น zero พอดีนะครับ เพราะฉะนั้นเก็งกำไรต่อไปนะครับ และมีโอกาสขึ้นไปทดสอบเส้น สอง และวันที่ราคา ห้าสิบเอ็ดบาทจุดห้าเก้า ในอีกประมาณ หนึ่ง week ข้างหน้าหรือ สอง week ขึ้นไปนะครับ มีโอกาสเก็งกำไรต่อไปสำหรับ CPALL นะครับ มาที่ตัวที่ สาม นั่นก็คือ เค ที ซี นะครับ เค ที ซี มีเม็ดเงินเข้าไป สองร้อย ไอ้ สามร้อยสอง บาทนะครับ อ่า สามร้อยสอง million นะครับ สามร้อยสอง million นะขออภัยนะครับ อ่า สามร้อยสอง million ราคาบวกขึ้นไป หนึ่ง บาทนะครับ บวกขึ้นไปรุนแรงนะครับ ราคาอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดสองห้า สตางค์นะครับ โดยนะครับ อ่า สามเดือนที่ผ่านมาติดลบไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาบวกขึ้นมา ศูนย์จุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่ง อาทิตย์ที่ผ่านมาบวกขึ้นมา สามจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นะครับ อ่า พี อี อยู่ที่ เก้าจุดสองเก้า เท่านะครับ แล้วก็มี yield อยู่ที่ สี่จุดสองสี่ หรือ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่หก สตางค์นะครับ แล้วก็มีการปันผลที่ผ่านมาก็ หนึ่งจุดสามสอง สตางค์นั่นเองต่อหุ้นนะครับ ไปดูจังหวะของราคาดูเหมือนว่าจะ sideway up ขึ้นมา แล้วก็ยืนยันการขาขึ้นด้วย parabolic สาร์เป็นวันแรกของวันนี้นะครับ ที่มายืนยันราคาอยู่ด้านล่าง เพราะฉะนั้นราคาก็จะพุ่งขึ้นไปโดยมี volume เข้านะครับ เป็นแท่งเทียนสีเขียว สามสิบสี่จุดห้าเก้า million อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นนะครับ อยู่ที่หก ห้าสิบสองจุดสามศูนย์ นะครับ million จุดนะครับ ขออภัยนะครับ ห้าสิบสอง จุดนะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี sideway up ขึ้นไปนะครับ ถือว่าเก็งกำไรได้ต่อไปสำหรับ เค ที ซี นะครับ ถัดมาตัวที่ สี่ วันนี้ก็คือ SCB หรือยานแม่นะครับ ยานแม่วันนี้ราคาบวกขึ้นไป ด้วยการนำเม็ดมีเม็ดเงินเข้า หนึ่งร้อยแปดสิบแปดจุดสี่เก้า million นะครับ โดยนะครับบวกขึ้นไปราคาบวกขึ้นไป หนึ่ง บาทนะครับ แล้วก็ราคามาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด บาทนะครับ โดย สาม เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป แปดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา ศูนย์จุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่ว่า หนึ่ง week ที่ผ่านมาลบไป ศูนย์จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี อยู่ที่ แปดจุดแปดเก้า เท่านะครับ แล้วก็มี yield ที่ แปดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ มี อี พี เอส ที่ เจ็ดจุดห้าสี่ สตางค์ต่อหุ้น แล้วเคยอ่าห้าหนึ่งนะครับ เจ็ดจุดห้าหนึ่ง สตางค์ต่อหุ้น แล้วเคยมีการปันผลที่ สอง บาท นะครับสำหรับ SCB ยานแม่นะครับ คือตัวนี้เป็นการอัปเดตล่าสุดนะครับ ราคาก็เลย ย่อลงมาเล็กน้อยนะครับสำหรับการปันผลระหว่างกาลนะครับ ทีนี้มาดูจังหวะของการที่ราคา sideway ขึ้นมา แล้วก็มีการบีบตัวเข้ามาหากันของ Bollinger Band บ่งบอกให้ราคาเลือกข้าง ตอนนี้ราคาพยายามจะเลือกข้างเป็นขาขึ้น เพื่อจะ sideway ขึ้นไปนั้นตอนนี้ก็อดทนให้กำไร เกิดกำไรขึ้นไปหน่อยนะครับ จังหวะก็พยายามจะเลือกข้างนะครับ ตอนนี้เลือกข้างขาลง แต่ว่าพยายามที่จะดีดกลับขึ้นไปที่ขาขึ้นนั่นเอง โดยนะครับ ตัวนี้ก็มี volume เป็น volume ออกนะครับ volume ออก สี่จุดเจ็ดหก million นะครับ แล้ว อาร์ เอส ไอ sideway ไปทางด้านข้างนะครับ อยู่ที่ ห้าสิบ พอดีพอดีนะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ sideway ต่ำกว่าเส้น Signal แต่ว่าอยู่สูงกว่าเส้น Zero นั่นเอง ก็ถือว่ายังคงมีโอกาสดีกลับขึ้นไปก็ต้องลุ้นกันต่อไป แต่ว่าราคาช่วงนี้ยังคงเป็นจังหวะของขาลงตามจังหวะของ เอ็กซ์ ดี นะครับ มีการ เอ็กซ์ ดี ล่าสุดมาเมื่อวานนะวันสองวันก่อนนี้นะครับ เอ็กซ์ ดี เกิดขึ้นนะครับ ราคาก็เลยย่อตัวลงมา เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยราคาพยายามจะดีดกลับขึ้นไปหลังหลังจากที่ เอ็กซ์ ดี เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลุ้นกันต่อไปนะครับ แต่ว่าโอกาสทำกำไรก็มีสูงนะครับสำหรับ SCB นะครับ มาที่ตัวล่าสุดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวนำฉุดตลาดขึ้นมานะครับ หลังจากที่บวกขึ้นมา สาม บาทนะครับ คือ Delta นะครับ Delta วันนี้มีเม็ดเงินเข้าไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่สี่ million นะครับ ราคาบวกขึ้นมา สาม บาทนะครับ โดยอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทถ้วนนะครับ ราคา สาม เดือนที่ผ่านมาบวกมา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า หนึ่ง week ที่ผ่านมาลบไป สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี อยู่ที่ หนึ่งร้อยจุดแปดสี่ เท่านะครับ มี yield ที่ ศูนย์จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ มี อี พี เอส ที่ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง สตางค์ต่อหุ้น และเคยมีการปันผลที่ ศูนย์จุดสี่หก สตางค์นะครับ ไปดูจังหวะเกมว่ามีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปในเร็ววันนี้เพราะอะไรครับ บูล Bollinger Band บีบเข้ามาหากันนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ Bollinger Band บีบมาหากันนะครับ แล้วราคาไหลมาเรื่อยๆนะครับ จนมาชังมาชนกรอบ Bollinger Band ตรงนี้นะครับ มาเมื่อเกิด Bollinger Band บวกกับ Linear Regression ราคาจะเกิดดีดกันขึ้นไปนะครับ เขาจะเลือกข้างดีดขึ้นไปนะครับแล้วก็ทำกำไรนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ราคายังคง sideway ไปทางด้านข้างนะครับ ก็ต้องลุ้นกันต่อไปให้ราคาเลือกข้างขาขึ้นหรือยืนในฝั่งแดนบวกเหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับเพื่อให้ราคาพุ่งขึ้นไปอย่างรุนแรงและชัดเจนนะครับ โดย volume บวกนะครับล่าสุดมี volume ที่ เจ็ดจุดห้าสอง million อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นนะครับอยู่ใกล้ๆ ห้าสิบ ห้าสิบแปด ใกล้ๆ หกสิบ นะครับกำลัง sideway up ขึ้นไปอย่างงดงาม แต่ว่า เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงยืนอยู่ต่ำกว่าเส้น Signal แต่ว่าอยู่สูงกว่าเส้น Zero ถือว่าราคาเก็งเก็งกำไรได้ต่อไปราคาโอกาสจะดีดขึ้นไปนะครับถือว่าเก็งกำไรต่อไปและโอกาสที่ราคาจะขึ้นไปที่อ่ะหนึ่งร้อยหรือสองร้อยบาทนั้นก็มีโอกาสนะครับสำหรับตัว อ่ะตัวเดลต้านะครับตอนนี้ราคาที่หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้ามีโอกาสขึ้นไปสองร้อยบาททำกำไรไปหลายเด้งนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับท่านนักลงทุนด้วยนะครับนี่คือวิธีการที่นำมาแล้วก็วิเคราะห์ถึงหลักการและเหตุผลนะครับซึ่ง ก็อาจจะมีโอกาสที่จะทำกำไรแล้วก็เป็นผลที่จะวางกลยุทธ์ให้กับท่านนักลงทุนนั่นเองก็ฝากท่านนักลงทุนเอาไว้กรุณากดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนและก็กราบขอบคุณทุกท่านที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามาด้วยความเคารพนับถือไว้พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ